สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนในชั่วโมงนี้พบกับคุณครูในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มาตรฐานตัวชี้วัด ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆ ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสอง บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่าน ท สองจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด ท สองจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสอง เขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆ ท สี่จุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสอง เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่านได้ถูกต้อง สอง เขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆได้ถูกต้อง สาม เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำได้ถูกต้อง มาตรากบ เป็นคำที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาเป็นตัวสะกด ออกเสียงบอ กิจกรรมพัฒนาความรู้ อ่านคำมาตรากบ จับ สะกดว่า จอ อะ บอ จับ ดับ สะกดว่า ดอ อะ บอ ดับ ตับ สะกดว่า ตอ อะ บอ ตับ อับ สะกดว่า อ อะ บอ อับ ขับ สะกดว่า ขอ อะ บอ ขับ สับ สะกดว่า สอ อะ บอ สับ ยับ สะกดว่า ยอ อะ บอ ยับ ลับ สะกดว่า ลอ อะ บอ ลับ พับ สะกดว่า พอ อะ บอ พับ ครับ สะกดว่า คอ อะ บอ ครับ ทับ สะกดว่า ทอ อะ บอ ทับ กาบ สะกดว่า กอ อา บอ กาบ ดาบ สะกดว่า ดอ อา บอ ดาบ หาบ สะกดว่า หอ อา บอ หาบ ราบ สะกดว่า รอ อา บอ ราบ ทาบ สะกดว่า ทอ อา บอ ทาบ คาบ สะกดว่า คอ อา บอ คาบ นาบ สะกดว่า นอ อา บอ นาบ จิบ สะกดว่า จอ อิ บอ จิบ ดิบ สะกดว่า ดอ อิ บอ ดิบ สิบ สะกดว่า สอ อิ บอ สิบ ลิบ สะกดว่า ลอ อิ บอ ลิบ จีบ สะกดว่า จอ อี บอ จีบ ถีบ สะกดว่า ถอ อี บอ ถีบ หีบ สะกดว่า หอ อี บอ หีบ รีบ สะกดว่า รอ อี บอ รีบ งีบ สะกดว่า งอ อี บอ งีบ คืบ สะกดว่า คอ อือ บอ คืบ สืบ สะกดว่า สอ อือ บอ สืบ จูบ สะกดว่า จอ อู บอ จูบ ตูบ สะกดว่า ตอ อู บอ ตูบ สูบ สะกดว่า สอ อู บอ สูบ วูบ สะกดว่า วอ อู บอ วูบ ซูบ สะกดว่า ซอ อู บอ ซูบ เจ็บ สะกดว่า จอ เอะ บอ เจ็บ เล็บ สะกดว่า ลอ เอะ บอ เล็บ แบบ สะกดว่า บอ แอ บอ แบบ แถบ สะกดว่า ถอ แอ บอ แถบ แสบ สะกดว่า สอ แอ บอ แสบ แหบ สะกดว่า หอ แอ บอ แหบ แนบ สะกดว่า นอ แอ บอ แนบ แคบ สะกดว่า คอ แอ บอ แคบ กบ สะกดว่า กอ โอบอ กบ จบ สะกดว่า จอ โอบอ จบ ตบ สะกดว่า ตอ โอบอ ตบ อบ สะกดว่า อ โอบอ อบ รบ สะกดว่า รอ โอบอ รบ พบ สะกดว่า พอ โอบอ พบ โฉบ สะกดว่า ฉอ โอบอ โฉบ โอบ สะกดว่า อ โอ บอ โอบ จอบ สะกดว่า จอ อ บอ จอบ ตอบ สะกดว่า ตอ อบอ ตอบ ขอบ สะกดว่า ขอ อ บอ ขอบ สอบ สะกดว่า สอ อ บอ สอบ หอบ สะกดว่า หอ อ บอ หอบ งอบ สะกดว่า งอ อ บ งอบ มอบ สะกดว่า มอ บ มอบ ชอบ สะกดว่า ชอ บ ชอบ เงียบ สะกดว่า งอ เอีย บ เงียบ เรียบ สะกดว่า รอ เอีย บ เรียบ เสียบ สะกดว่า สอ เอีย บ เสียบ เฉียบ สะกดว่า ฉอ เอีย บ เฉียบ เกือบ สะกดว่า กอ เอือ บ เกือบ เติบ สะกดว่า ตอ เออ บ เติบ เอิบ สะกดว่า อ เออ บ เอิบ กิจกรรมพัฒนาความรู้ รู้จักความหมายของคำมาตรากบ กบ ชื่อสัตว์สี่เท้า สะเทินน้ำสะเทินบก ผิวหนังเรียบไม่ขรุขระเหมือนคางคก ช่วงเป็นตัวอ่อนจะมีหางเรียกว่าลูกอ๊อด พอโตเต็มวัยหางจะหดสั้นและหายไป มีขางอกออกมาแทนเป็นนิ้วห้านิ้ว มีพังผืดยึดเกาะกันเรียกว่าตีนกบ ผสมพันธุ์ฤดูฝน ตัวผู้จะส่งเสียงร้องเรียกตัวเมียฤดูหนาวจะหมกตัวอยู่ตามโคลน บ่อหรืออยู่นิ่งๆ เรียกว่ากบจำศีล จอบ เครื่องมือสำหรับขุดดิน สำหรับพรวนดิน หรือถากหญ้า เป็นต้น ทำด้วยเหล็กหนา แบนกว้าง มีด้ามยาว งอบ หมวกสานทรงคล้ายกระจาดคว่ำสำหรับกันแดดและฝน ทำโดยใช้ตอกไม้ไผ่สานเป็นโครงแล้วกุด้านนอกด้วยใบลาน ตรงกลางสานเป็นรังกลมๆ สำหรับสวมหัว คาบ ใช้ปากงาบหนีบไว้ เช่น นักเรียนคาบไม้บรรทัด หมาคาบกระดูก ดาบ อาวุธมีคมชนิดหนึ่ง ลักษณะยาวมีด้ามปลายแหลม สันแอ่นลง ปลายโค้งงอนขึ้น ปรบ เอาฝ่ามือสองข้างตบกันหลายๆครั้งให้เกิดเสียง ตบมือก็ว่า เล็บ ส่วนที่เป็นแผ่นแข็งคลุมบนปลายนิ้วเพื่อปกป้องผิวปลายนิ้ว หรือช่วยให้หยิบจับสะดวกขึ้น สับ การฟันหรือซอยถี่ๆด้วยของมีคม เช่น สับหมู สับมะละกอ สิบ จำนวนเก้าบวกหนึ่ง หาบ แบกของขึ้นบ่าด้วยไม้คาน โดยห้อยของน้ำหนักเท่าๆกันไว้ที่ปลายไม้คานทั้งสองข้าง หีบ ภาชนะสำหรับใส่สิ่งของรูปทรงสี่เหลี่ยมมีฝา เช่น หีบผ้า หีบสมบัติ อบ การทำให้ร้อนหรือสุกด้วยไอน้ำหรือความร้อนในที่ที่ความร้อนออกไม่ได้ เช่น อบผม อบขนมปัง อบไก่ กิจกรรม ตรวจสอบความเข้าใจ ฉันมีชื่อว่าอะไร ข้อหนึ่ง กอไก่กบ ขอไข่ขบ คอควายอบ ข้อหนึ่งตอบกอไก่กบ ข้อสอง กอไก่กอบ ขอไข่งอบ คอควายจอบ ข้อสองตอบขอไข่ งอบ ข้อสาม กอไก่กอบ ขอไข่งอบ คอควายจอบ ข้อสามตอบคอควาย จอบ ข้อสี่ กอไก่ดาบ ขอไข่หาบ คอควายอาบ ข้อสี่ตอบกอไก่ ดาบ ข้อห้า กอไก่ปรบ ขอไข่เล็บ คอควายสับ ข้อห้าตอบกอไก่ ปรบ ข้อหก กอไก่ปรบ ขอไข่เล็บ คอควายสับ ข้อหกตอบขอไข่ เล็บ ข้อเจ็ดกอไก่จิบ ขอไข่สิบ คอควายหีบ ข้อเจ็ดตอบขอไข่สิบ ข้อแปดกอไก่ดาบ ขอไข่หาบ คอควายอาบ ข้อแปดตอบขอไข่ หาบ ข้อเก้ากอไก่จิบ ขอไข่สิบ คอควายหีบ ข้อเก้าตอบคอควายหีบ ข้อสิบกอไก่กบ ขอไข่ขบ คอควายอบ ข้อสิบตอบคอควายอบ ค่ะสำหรับในชั่วโมงนี้นักเรียนก็ได้ฝึกอ่านคำมาตรากบหนึ่งพยางค์ไปโดยมีมอใบไม้เป็นตัวสะกดคุณครูก็ต้องขอชื่นชมนะคะสำหรับนักเรียนที่มีความตั้งใจในการฝึกอ่านและขอปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคนเก่งที่สามารถตอบคำถามได้ถูกต้องครบถ้วนทุกข้อสำหรับในชั่วโมงนี้คุณครูขอฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ